พี่ปิยวัฒน์ครับ ออกไปแล้วพี่นว่าสองหน้าพี่กันจะพงนะแล้วจบเบามากนว่าสองหน้าเมื่อกี้แต่เนื้อเงินยังไม่ออกนะ นว่าสองหน้าจบไปเท่าไหร่ไม่ถึง 3,000 มั้งเมื่อกี้ เบาสุดนะวันนี้ราคา แล้วก็เงินสองหน้านะลูก <laughs> หยิบแม่นซะด้วย อดได้หน้ากากเพชรยาดำด้วย เนื้อเงินพิมพ์สองหน้าพี่ครับเอามา พี่หาสองหน้าใช่ไหม พี่กัญจพงศ์ครับสองหน้ามาเลยนะลูกค้าเรียกหาหลวงพ่อมาทันทีนะองค์พ่อมาทันทีเลย มาเป็นเนื้อเงินเลยนะพี่นะ 1,500 พี่ตามล่าครับ เงินสองหน้ารายการที่9 2,000 บาทครับ พี่ต้นยูโรนะน้องพิมพ์ไม่ทัน พี่กัญจพงศ์ไม่ทันนะ ขอได้ไหวรับนะลูกค้าขอทันทีมาทันทีเลยนะ นี่บล็อก3ขีดซะด้วย 2,200 บาทครับพี่ทวัฒไทย 2,300 น้องพิมพ์นะพี่บอมไม่ทันนะสวัสดีพี่คุณเขาด้วยนะสวัสดีครับ สองหน้าเลขมันแพงใช่ไหมตอนนี้ เลขเทพมาแต่เลขมันเกิน3หลักอยู่แล้วนะพี่ลูกค้าครับ เพราะว่าสร้าง101 ถึง 199จะเป็นหน้ากากเพชร หนึ่งนำหน้าแบบนี้น่าจะ4หลักด้วยนะ1075 1075เลยโค้ดนะ1075เลยโค้ดนะ 2,300 บาทต้องพิมพ์ลูกค้า สวยร้อยโด่งสวยกิ๊บเลยพี่ นี่เนาะ 2,350 นะลูกค้าที่พี่ปิยวัฒน์ครับ 2,400 บาทพี่บอมนะลูกค้า สวัสดีพี่วันด้วยนะสวัสดีครับ 2,500 พี่ต้นนะ เงินสองหน้านะพี่ครับถ้าหลัก 4,000 นะยังไม่ได้ข้าม 3,000 เลยตอนนี้ <laughs> 2,500 บาทพี่ต้นนะลูกค้าดับ3 2 1เลยนะ ผมไม่รอนานนะอยากได้จัดกันเอานะพี่ 2,600 พี่ขนมครก ไม่ข้าม 4,000 ก็ยินดีด้วยพี่ตระกูลสองหน้าเดี๋ยวเนื้อเงินด้วย 2,700 นะพี่เบียววัดครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่แสงชัย ครับ สวัสดีพี่รักนายอ้วนด้วยนะ 2,700 พี่ปิยวัฒน์นะตอนนี้ลูกค้าเงินสองหน้า รายการที่9ครับ 3,000 บาทพี่เจี๊ยบเจี๊ยบครับนับขิงให้เลยอ้าว 3,000 บาทพี่เจี๊ยบเจี๊ยบลูกค้าเงินสองหน้ารายการที่9ดูให้ชอบดูให้ใช่นะพี่อยากได้จัดกันเนาะลังละเหรียญรายการนี้นะลูกค้าครับ ขอบคุณครับพี่นัท นี่เนาะบล็อก3ขีดด้วยนะลูกค้าวันนี้ สวยกิ๊บเลยเงินพิมพ์สองหน้า สวยจัดนี่ฮะ นี่ครับหลายๆรายการตอนนี้ลูกค้ารายการพวกในลังนำเลิกต่างๆพวกสองหน้าเพลงมากนะ โด่งร้อยด้วยลูกค้า1175เป็นโค้ดลูกค้า1175นะลูกค้าไม่ใช่1150นะ1150พิซซ่านะนี่1175นะ นี่ครับสวยๆเลย 3,000 บาทพี่เจี๊ยบเจี๊ยบครับไม่มีใครมาพี่เจี๊ยบเจี๊ยบ 3,000 บาทแล้วเนาะ พ่อค้าขออนุญาตส่งสัญญาณก็ปิด สวัสดีพี่แมนกฤษดาด้วยนะปิดการประมูลไป สวัสดีครับพี่โรจน์สวัสดีครับขึ้นคอแล้วใช่ไหมพี่โรจน์ สวัสดีพี่ณรงค์ด้วยนะ3,200พี่บอม3,300พี่เจี๊ยบนะ ปิดการประมูล 3,300 บาทเท่านั้นที่พี่เจี๊ยบเจี๊ยบหวานเจ้าอารมณ์เจี๊ยบในเงินสองหน้าราคาโอ้ย สวัสดีน้องอิ๋วนครศรีแดงน้องอิ๋วสวัสดีครับปิดการประมูลครับพี่ไปสัปดาห์พี่เจี๊ยบนะปิดครับ ปิดการประมูล สวัสดีพี่สมเกียรตินะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าน้อง3,500พี่เจี๊ยบครับ ปิดเลยไม่ต้องรอกันนาน ครับพี่เสียเกียรติก็ติดตามนะพี่เจี๊ยบ 3,500 บาทแค่บท9พี่ ขอบคุณนะพี่เจี๊ยบ สวัสดีพี่ปัญญาด้วยนะครับพี่เราก๊อฟนะ ครับน้องพิมพ์นะกดถูกใจนะ